โอเคทุกคนตอนนี้หลังจากไอคลิปที่ผมถ่ายเสร็จเมื่อกี้นะนกผมบินหนีนะมันบินขึ้นต้นไม้ต้นนี้แล้วมาต้นนี้นะ ดูนะเห็นไหม ประมาณช่วงเนี้ย นี่นี่นี่เห็นปะ เดี๋ยวขึ้นไปอีก อ่าเนี่ยประมาณช่วงนี้นะคนนี่ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่ามันจะอยู่ไหมผมมีคลิปเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูเมื่อกี้ผมถ่ายปุ๊บ ใช่ละ มันอาจจะยุ่ยมองนี่ละ นี่ละนี่ละ ตำแหน่งนี่ละ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมาถ่ายต่อตอนนี้หมดแรงมากไปเจอกัน ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในวันที่สองนะครับก็ เออ เป็นเวลาหกโมงตอนแรกผมตื่นตีห้าแล้ว มาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เตรียมอาหาร ผมมาดูแล้วนะครับทุกคนรอบหนึ่งมันยังอยู่อยู่นะ เออนี่นี่เห็นไหมตอนคืนไม่เห็นนะว่าต้นไม้สูงขนาดไหน ดู เนี่ยอยู่ประมาณช่วงนี้ ไอ้ยะตอนแรกมันอยู่แค่ช่วงนี้นะครับเนี่ยเหมือนมันบินลงไม่ได้เลยเนี่ยมันอยู่ต้นเนี่ยต้นยูคา ทีนี้ไปต้นเนี่ยต้นมะขามดูเออ นี่มาต้นใหญ่ มันยังอยู่นะครับมันยังมีเสียงอยู่เดี๋ยวผมเรียก ซัน ซัน เห็นไหม ซันครับ ซัน ซันครับฮ่า ซัน นกหวีดนะเห็นไหมมันยัง หาตอบนะ ลงทางไหนล่ะ ฮะ อะไรเนาะ ตรงเนี้ยผมว่านกลงไม่ได้เพราะนกผมไม่เคย ฝึกบินลงนะอยู่วันช่วงเนี้ย กัน ฮะ เดี๋ยวมันดูก่อน ผมว่ามันต้องมีวันเวให้มันว่ะ ถ้าไม่มีวันเวลงไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดู หาหนทางก่อนว่ามันมีวันเว ไหมเพราะว่านกผมมันบินลงแบบ แบบนี้ไม่เป็น เห็นไหมทุกคนต้นมันใหญ่มากเลย อยู่ประมาณตัวอยู่ประมาณช่วงเนี้ย ใช่ปะ ในในช่วงนี้ช่วงนี้นี่ ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหม เดี๋ยวนะ ต้นนี้นี่หว่าต้นนี้ต้นนี้ เห็นนะเห็นนะอยู่ประมาณช่วงเนี้ย ใช่ปะกล่องโทรศัพท์ก็ดี เนี่ยประมาณช่วงนี้ละนี่ละ อะไรวะ นี่นี่ประมาณช่วงนี้ครับนี่ เนี่ย มันยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ยังมันออกมายืนแล้ว อะไรวะ เนี่ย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 อยู่ประมาณช่วงเนี้ย เห็นนะเห็นไหมหัวป๊อกป๊อกว่าน่ะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย อือ เห็นยัง เห็นยังไงนี่ เอ้ยกล้องตั้งไว้ดิเดี๋ยวมันกลัวกล้องว่าเดี๋ยวฮะ ขอวางกล้องตั้งไว้ตรงนี้หน่อยนะ ครับเร็ววิ่งเลยเร็ววิ่งวิ่ง ตามเร็ว ตามครับเร็ว ไป อันนี้ เร็ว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  เฮ้ย มันบินไปแล้วบินไปเกาะต้นยูคา เฮ้ย เอาว่ะวิ่งติดว่ะท่าน ต้องเสียงหน่อยเออ ยังไง เฮ้ยอยู่ต้นนี้แล้วเนี่ยอยู่ต้นแรก เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว เอาเถอะ เอาเร็วท่าน ท่านครับ ท่าน เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่อยู่บนต้นเนี่ย
Two thousand years later.
เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มามามา เออไง หมดห้องแล้ว โอ้ผมมาอีกนานว่ะดูดิมันอยู่ประมาณเนี้ย เห็นป่ะ นี่ เห็นป่ะตัว แก้วเปียวแก้วเปียวนี่ เห็นป่ะเลี่ยมๆไหม หัวด่างๆนะเห็นป่ะ เออนั่นแหละครับ อยู่ตรงนั้นแหละ หรือมันต้องอยู่ไกลวะนกมันถึงจะบินลง เดี๋ยวผมว่าต้องไปเอาไม้มาต่อมัดกับเชือกอีกนิดเดียวมันอยู่ประมาณง่ายเนี้ยแล้วไม้ผมอยู่ประมาณเนี้ยอีกนิดเดียว มันเหมือนจะขึ้นแต่มันก็กลัวนะทุกคน แล้ว นี่ก็เห็นโอกาสที่จะได้แล้วมันบินมาใกล้มากแล้วตอนเนี้ย อ้าวหายอ๋อนี่ไง มันอยู่ตรงนี้เองใกล้มากตอนเนี้ย แล้วนึง เออ มาเร็วมา เร็วเร็วเร็ว กินแล้วนี่ นี่ เต็มหลอดอยู่ เร็วเร็ว มาเร็วมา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 สั้นๆ มาเร็วเร็วเร็วตัน อันนี้ อีกนิดเดียวมันก็จะเกาะมือแล้วอีกนิดเดียวมันก็ยังขึ้นเหลาไฟอีกดู หนักกว่าเดิมอีก มาเร็ว มาเร็ว เร็ว มาเร็ว มาผ่านมาเนี่ย ฮะ ตามมาผ่าน เออ ดูมันลงมาเร็วนี่ เกาะมือวิ่งอยู่ เร็ว เออ มาเร็วมาเร็ว เร็วหายหนีเร็ว เร็ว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 มาเร็ว มามามา เร็วนิดเดียวเร็วเร็วมาบ้านเร็ว มามามา มาเร็วตาน ตานขา ตาน มาเร็ว เร็ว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  มา คือตอนนี้อยากกลับบ้านเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นไปเอาเลยนะไม่ไหวแล้ว โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ได้เอามาได้แล้วนะทุกคนเออนี่เจ้ามึน นี่จนอาหารเกือบหมดแล้วนี่ ล่อมันอยู่นี่ โอ้มันหิวมากเลยนะดูท้องมันก็รู้เลยเออ มือหลังจะบินหนีผมผมว่าหนึ่งคือ ที่มันบินขึ้นไปเพราะว่ามันตกใจสองที่มันไม่ลงมาตอนแรกอ่ะผมคิดอะไรไม่ออกผมเลยเอาหินปาใส่ไม้ปาใส่พวกน้องก็ช่วยปาใส่มันก็เลยอาจจะกลัวคนก็ได้นะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กลัวคนเสร็จทีนี้มันก็ไม่ลงมา เออ จะทำไงอ่ะ อันนี้อ่ะ เออ อืม อืมเข็นไปอีกว่าพี่ แต่ทีนี้มันก็เลยก็กล้ากลัวๆนะมันตอนแรกมันอยู่ยอดข้างบนเลย พอมันจะลงมาได้โอ้โหอีกนานโคตรนานเนี่ย จากตอนแรกผมตื่น มาก็ตีห้าครึ่งมาดูมันอะ เกือบหกโมงประมาณ ชั่วโมงกว่านะกว่าจะได้มัน โอ้ เหนื่อยจริงๆโอเค จบคลิปนี้ว่าครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไม่มีใครชอบหรอกมั้งใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับทุกคนเมื่อย ตายครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เออบาย หิวข้าวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกินบ้าน <laughs> เออ